สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว
ถึงใครจะว่าสตอ
มาแล้ว
ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่
มาแดนก่อนนะจ๊ะ
แก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวย
อยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง
ถึงใครจะว่าเป็น
หน้าใสมากเลยบอกเลย
ไม่หนักใจ
หน้าใสมากอ่ะ
ก็เก่ง ต้องดัดจริต
ก่อนสักนิดแกเซ็งอะ
จบการร้องเพลงก็มา
หน้าใสด้วย TSW เลยนะคะทุกคนจ๋า ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายแต่บอกไว้ก่อนนะคะถ้าใครสนใจก็นะ
เฟซบุ๊กไลค์ก็
ไลน์นี้ไม่ได้ขายไงไลน์นี้แบ่งปันนะจ๊ะ
ไลค์กันหน่อยนะ F2 F4
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชท
ฟังไม่ได้ก็ต้องฟังนะ
แชทรีบแชทรีบแชทว่ามีโปรเติม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์
วันนี้
หัวข้อวันนี้นะจ๊ะ โลกออนไลน์จะอยู่กับเราอีก100ปี ทำอะไรกันบ้างหรือยังจ๊ะอีสีอีจวงนะคะ ทุกคนจ๋า
ให้หอมแก้มสวยออนไลน์
มาใครไม่อยากจะตกยุคตกขอบโลกเข้ามาฟังได้เลยนะคะ เพลงจบเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนะคะ แดนซิ่งก่อนเบิกบานก่อน
วันนี้ มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวย
ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลค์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 
เปิดเฟซบุ๊กไลค์
ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ F2 F4
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
รีบแชทรีบแชทว่ามีโปรเติม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์
อยากรวยแบบเรา
มาขายของออนไลน์ไลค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 ์
เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ F2 F4
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบแชท
รอบนี้มีโปรเสริม
มีของไม่ฟังยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์ โอเคมา เพลงจบแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะครูเพอรี่มานะคะมา เนาะก็แบ่งปันทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้นะคะมาส่งการบ้านนะจ๊ะทุกคนจ้ะสำหรับใครคนไหนที่คุณนะคุณควรที่จะรู้เรื่องนี้เอาไว้เลยนะถ้าใครคนไหนที่เป็นคนทั่วไปที่แบบว่าเรายังทำงานงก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 อยู่เหมือนเดิมนะคะคุณขาทุกวันนี้นะคะถ้าเรายังเป็นคนที่ ยัง ไม่ได้มองเลยว่าโลกยุค 5G เข้าไปเร็วขนาดไหนนะคะบอกได้เลยนะคะครูพอดีเริ่มเลยนะคะทุกคนค่ะครูเป็นคนที่ชอบแบบว่ามาถึงปุ๊บก็ ทันทีเลยนะคะจัดทันทีนะคะ บอกกันไปเลยทันทีพูดตรงๆกันไปเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะแน่นอนที่สุดว่าเนาะณโลกปัจจุบันนี้ถ้าคุณนั้นกล้าที่จะยอมรับตัวเองสักหน่อยเปิดหูเปิดตาเปิดใจมองดูว่าโลกปัจจุบันนี้มันไปถึงไหนแล้วนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานออฟฟิศทำงานโรงงานหรือแม้กระทั่งงานห้างหรืองานอะไรก็แล้วแต่เนาะบอกเลยเลยว่าทุกวันนี้เนาะเศรษฐกิจใช่ไหมหลายๆที่เขาจะเป็นประมาณว่าเศรษฐกิจใช่ไหมคะแต่บอกได้เลยใน TSW ของเราเศรษฐกิจ จะข้างนอกจะเป็นเช่นไรอันนี้ไม่รู้แต่เศรษฐกิจของ TSW นั้นพุ่งเอาพุ่งเอายอดขายขายดิบขายดีขายผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะเป็นเพราะอะไรนะคะมันเป็นเพราะว่านะคะเราใช้กฎแรงดึงดูดเข้ามาร่วมด้วยในการขายของเราและถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนหนึ่งที่แบบว่านะคะขอบคุณมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะนะคะถ้ารู้ว่ามันดีก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะทุกคน ถ้ารู้ว่ามันดีก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ มหาเศรษฐีทุกท่านจ๋าโอเคนะคะคุณลี่เริ่มเลยนะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายอมรับสักหน่อยยอมรับความจริงสักนิดนึงว่าตอนนี้ณโลกปัจจุบันตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนจ๋ามันไม่ได้เป็นสมัยก่อนที่ว่าเรายังส่งจดหมายหากัน เรายังส่ง จดหมายไปทางโน้นทางโน้นทางนี้เขียนจดหมายโน้นนั่นนี่ใช่ไหมวันนี้ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงนะคะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมาบนโลกออนไลน์มาบนโลกยุค IG หมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ 4G จน 5G บอกได้เลยอีกหนึ่ง ออนไลน์จะอยู่กับเราอีก100ปีนะคะ วันนี้คุณลุกมาทำอะไรบ้างแล้วหรือยังคุณลุกมาปฏิวัติตัวเองมั่งหรือยังคุณลุกมาทำอะไรสักอย่างหรือยังว่าวันนี้ดูว่าโลกเข้าไปถึงไหนแล้วนะคะ คนที่เขาดังๆ คนที่เขาแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการขายออฟไลน์หรือในอะไรก็แล้วแต่เนาะเขาก็เอาตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์ เข้ามาสู่โลกออนไลน์หมดแล้วค่ะคุณคะถ้าคุณยังไม่ยอมรับนะคะ คุณจะช้ากว่าใครเพื่อนและคุณจะตกขอบโลกก็เหมือนกับว่า เวลาที่ Facebook มันมาเล่นเนิ่นนานแล้วแต่เราเพิ่งจะเข้ามาอันนี้ก็คือไม่ทันชาวบ้านเขานะคะ ถ้านะคะครูเบอรี่จะพูดตรงๆเนาะจะพูดนะคะ หลายๆคนสำหรับหลายๆคนทุกคนก็จะอาจจะคิดว่าบางทุกคนสังเกตไหมว่างานห้างหรืองานออฟฟิศหรืองานอะไรก็แล้วแต่เนาะแม้กระทั่งลูกทีมของครูเพอร์รี่เองนะลูกทีมของครูเองหลายๆคนเขาก็โดนจ้างออกมั้งละอันโน้นอันนั้นอันนี้หรือว่าปลดพนักงานบ้างแหละให้มันเหลือจำนวนน้อย ทุกวันนี้คนจะใช้คนที่เขาทำงานออฟฟิศที่มันใหญ่ๆโตๆหรือว่าคนที่เขาใช้ทรัพยากรคนเยอะๆใช่ไหมเขาจะปลดออกตอนนี้ค่ะจะเป็นกลายเป็นว่านะคะจะมีหุ่นยนต์มาแทนคนแล้วนะดังนั้นคือโลกปัจจุบันนี้คือเขาทำอะไรโลกปัจจุบันนี้คือเขาอยู่บ้านค่ะแล้วก็แชทออนไลน์นะคะซื้อของตามออนไลน์นะคะวันนี้สิ่งแรกที่คุณจะทำถ้าคุณอยากที่จะ มีชีวิตให้มันทันชาวบ้านเขาเพราะโลกเนี้ยออนไลน์มันอยู่เป็นอีก100 ปีเลยถ้าวันนี้เรายังไม่เริ่มเราก็จะตกขอบโลกเราจะช้ากว่าชาวบ้านเขานะคะวันนี้คุณจงเริ่มซะไม่ว่าจะขายออฟไลน์อะไรอยู่ก็แล้วแต่ ถ้าสมมุติว่าคุณขายออฟไลน์คุณเปิดหน้าร้านถูกต้องไหมคะคุณเปิดหน้าร้านเนาะคุณเปิดหน้าร้านคุณกับคนก็จะเห็นแค่ตรงนั้นนะคะคนจะเห็นแค่ตรงนั้นแต่วันนี้ถ้าเราเอามาเข้าสู่ออนไลน์ปุ๊บอะคนมันจะเห็นทั่วโลกเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วทุกคนไม่ต้องสนใจหรอกค่ะว่าวันนี้ฉันยังไม่เก่งฉันยังไม่สวยฉันยังไม่รวย ความเก่งความสวยความรวยหรือเปลือกเราสามารถที่จะพัฒนาได้เราสามารถที่จะมีเงินแล้วเราก็ทำได้ค่ะเสริมแต่งได้แต่สิ่งที่คุณควรที่จะเอามา อันดับแรกก็คือคุณจะต้องเอาตัวคุณมานี่แหละเอาตัวคุณนี่แหละมาออกหน้ากล้องซะสร้างตัวตนซะดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างดูว่าคนที่เขารวยๆคนที่เขามีชีวิตที่มันอิสระได้จริงๆเราเกิดมาไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วทำงานงกงกงกแล้วก็แก่ตายไปนะคะทุกคนจ๋า เราทุกคนเกิดมาเพื่อได้ใช้ชีวิตอะไรล่ะ แล้วอะไรล่ะที่มันจะทำให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วเราก็ทำงานจนแก่ จนแบบว่าถึงเวลาที่คุณมีเงินเก็บแล้ว คุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ถึงเวลาที่คุณมีเงินเก็บแล้ว คุณได้ใช้ชีวิตถึงเวลานั้นที่คุณรวย เป็นไงคะร่างกายสังขาร ก็บ่มีแฮงแล้วค่ะทุกคน ร่างกายสังขารก็บ่มีแฮงสิไปเที่ยวทั้งใดกับเขาแล้ว ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากที่จะใช้ชีวิตจริง ๆ คุณจงกล้า ในเมื่อคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกัน เอาเจ้าของออกมานะคะ อันดับแรกเอาเจ้าของออกมาหน้ากล้องแบบนี้แหละ เอาเจ้าของออกมาบ่สนใจค่ะบ่สนใจใครทั้งสิ้นนะคะ ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แต่มันอยู่ที่ว่าถ้าเราอยากที่จะสร้างตัวตนจริง ๆ ความสม่ำเสมอและนะคะ ออกมาแบ่งปัน คุณเก่งเรื่องอะไรคุณออกมาแบ่งปัน คุณสอนเรื่องอะไร คุณถนัดเรื่องอะไร คุณก็มาแบ่งปัน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างทุกคนค่ะ ถ้าบางทีเรารู้แล้วว่า เอ้ย มันนี่มันเรื่องง่ายนิดเดียวเองเขาคงจะรู้ แต่บอกได้เลยนะทุกคน ไม่ได้มีใครเขารู้ เขาไม่ได้มีใครที่เขาเก่งทุกอย่างทุกเรื่องนะ ไม่อย่างนั้นคนทั้งหมดทั้ง 52 53 70 กว่าล้านคนเขาจะมาเรียนในออนไลน์ทำไมถูกต้องไหม บางเรื่องบางราวเราไม่ได้เก่งทั้งหมด ไม่มีใครที่perfect และเก่งทุกเรื่องนะจ๊ะ ดังนั้นคือเรื่องไหนที่เราเก่งเรื่องไหนที่เราถนัดเอามาแบ่งปันผู้คน เอามาออกออนไลน์ เอามาแบ่งปันให้คน เพราะว่าตอนนี้ยุคออนไลน์ ทุกคนเขาจะไปหาเขาบางทีเขาไม่มีเวลาที่จะไปอ่านไปเรียนรู้จากที่ไหน แล้วเขาจะมาดูมา search หาใน YouTube ใน Instagram ใน Google อยู่ใน TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ดูว่าเขาทำอะไรกันเนาะดูว่าคนสำเร็จคนรวยๆแม่ครูสิตาคนสำเร็จระดับโลกเขาทำอะไรกันบ้าง เขาเล่น TikTok เราก็ไปเล่นกับเขาก็แค่นั้นเองเนาะเขาเล่นแบบไหนเราก็ไปเล่นกับเขา เราไม่รู้อะไรเราก็ search หาเราก็เขียนหาถามคุณ Google ถามอะไรก็ถามไปนะคะ ดังนั้นคือมันง่าย เพียงแค่ว่าเส้นบางๆแค่เนี้ยที่เราแบบว่า หน้าบางใช่ไหมไม่กล้าที่จะเอาออกตัวเองออกมาหน้ากล้องถูกไหม ครูพอลี่เองเมื่อก่อนก็เป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันทนไม่ไหวด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน เราเป็นคนที่ชอบแบบว่า เอ้ยเราชอบแบ่งปันว่ะ เรารู้สึกว่ามีความสุขนะ ที่ได้ออกมาหน้ากล้องแล้วเรารู้สึกว่า ถึงแม้ว่ามันจะตอนนี้มันจะคนดูน้อยนิด แต่ไม่เป็นไรเราทำสม่ำเสมอ ฟ้ารู้ดินรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ว่าเรามีหัวใจบริสุทธิ์ที่อยากจะแบ่งปันจริง ๆ ดังนั้นคือเราจะมองข้ามสิ่งนี้ไปได้เลย ถ้าคุณคิดว่าคุณให้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ คุณให้ด้วยหัวใจที่อยากจะแบ่งปันให้กับผู้คน ให้เขาได้ตื่นรู้จริง ๆ นะคะ คือบางเรื่องบางราวบางสิ่งบางอย่างหลาย ๆ คนเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก แต่เราจะมีคนของเราอยู่แล้ว และเขาจะมาตามเรา เขาจะรู้เขาจะชอบในสิ่งที่เราเป็น เราไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะมีคน เอ้ยไม่มีคนดูฉันเลย เอาวันหนึ่งมาไลฟ์สดมาคลิปวันแรกแล้วรู้สึกว่าไม่มีใครดูก็ท้อแท้ต่อแต่แล้วก็เหนื่อยใจแล้วก็ อันนั้นก็จบนะคะทุกคนค่ะ อันนั้นก็คืออ่อนแอก็แพ้ไป อันนั้นก็คือแบบว่าถ้าเราไม่ได้เต็มใจและเราไม่ได้จริงจังที่จะแบ่งปันจริงๆ และเราไม่ได้ให้จากหัวใจจริงๆ เราก็จะยืนหยัดและไปต่อไม่ได้ สิ่งที่คุณจะยืนหยัดและไปต่อได้ในการสร้างตัวตนนะคะ ทุกคนค่ะ คือคุณจะต้องยืนหยัดในหัวใจอันแข็งแกร่งของคุณนี่แหละว่าคุณอยากที่จะ สร้างตัวตนนะ เมื่อคุณสร้างตัวตนมีคนรักคนชอบคุณเยอะแยะมากมายแล้ว สิ่งต่อมาคุณจะขายอะไรคุณก็ขายได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายไม้จิ้มฟันขายยาสีฟันแปรงสีฟันหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อเรามีคนรักเมื่อเรามีฐานแฟนมี FC ของเราแล้ว เราจะขายอะไรเราก็ขายได้ทั้งหมดแล้วค่ะทุกคน แต่อันดับแรกคือเราจะต้องทำให้เขา ได้ใจของผู้คนก่อน คือเราเป็นตัวของเรานี่แหละ ใส่ความจริงใจของตัวเรานี่แหละ ว่าเราเป็นคนแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้น เราก็เป็นแบบนั้นไปเลย อย่าใส่ใจหน้าอินหน้าพรมทั้ง ใครทั้งสิ้นนะคะ ใส่ใจแค่ว่า คือเป็นตัวของตัวเรา เป็นตัวของตัวเองอย่างไม่เกรงใจใคร ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปเกรงใจถูกต้องไหม ในเมื่อเราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครถูกต้องไหมคะทุกคนคะ ถ้าเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร เราไม่ได้ไปทำบนหัวใครถูกต้องไหม กูบรีพูดตรงๆนะ เราไม่ได้ทำบนหัวใคร เราไม่ทำให้ความเดือดร้อนให้กับใคร ทำไมล่ะ การที่จะเป็นครู เป็นไลฟ์โค้ชหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราสามารถที่จะออกมาแบ่งปันได้ ไม่มีใครมาว่าอะไรเราได้ เพราะว่าสิทธิ์ของเรา ช่องของเรา เราทำอะไรก็ได้ค่ะ ทำในสิ่งที่ว่าเราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร และเราทำจากหัวใจที่บริสุทธิ์ของเรา โดยการที่เราทำสม่ำเสมอ เป็นตัวของตัวเอง ให้ด้วยหัวใจ จะมีใครมาดูหรือไม่มาดูก็แล้วแต่เราอย่าไปโฟกัสตรงที่ว่า เอ้ยไม่มีใครมาดูฉันเลย ครูเพอรี่เองบางทีไม่ค่อยมีใครมาดูหรอก แต่สินค้าขายดิบขายดีนะคะ สินค้าขายดิบขายดีมากๆ ณ เวลาเริ่มต้นเราจะต้องเก็บ เราจะต้องอดทนในการยืนระยะที่จะไปต่อ เมื่อเราอดทนในการยืนระยะไปต่อและทำสม่ำเสมอแน่นอนที่สุดว่าไม่มีสิ่งไหนที่เราทำแล้วมันจะสูญเปล่าอยู่ที่ว่าเรานั้น รู้สึกว่าเอ้ยกูไม่เอาแล้วกูรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรประมาณนี้เราก็ได้ประสบการณ์ถูกต้องไหมคะทุกคน ดังนั้นคือลงมือทำพาตัวเองออกมาออนไลน์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าออนไลน์จะอยู่กับเราอีก100 ปีเลยทีเดียวเชียวนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะตกขอบโลกไปนะคะ ถ้าคนไหนที่ไม่มีการเรียนรู้และพัฒนา เราก็จะย่ำอยู่ที่เดิมเผลอๆจะถอยหลังไปอีกต่างหาก สิ่งไหนที่เรารู้เราเอามาออกมาแบ่งปันให้โลก เราออกมาแบ่งปันให้กับผู้คน ให้เขาได้ตื่นรู้ มันจะมีคนของเราอยู่แล้วค่ะ คนที่เขาสัมผัสกับเราได้ คนที่บุญเสมอแล้วเจอกัน คนที่มีจริตเดียวกัน เขาก็จะชอบเราอยู่แล้ว คนที่คลื่นตรงกัน บุญเสมอแล้วเจอกัน คนที่รู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มันรู้สึกว่ามันทัดกันอะมันรู้สึกว่ามันสัมผัสได้อะ มันจะมีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคือออกมาสร้างตัวตนซะนะจ๊ะ อย่ามัว อยู่ในโลกเดิมๆ โลกเก่าๆ มันก็ มันก็แค่นั้นแหละทุกคนค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากที่จะขายสินค้า คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือคุณเป็นคนที่สร้างตัวตนอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นโค้ชเป็นการสอนเกี่ยวกับการตัดผม สอนเกี่ยวกับแต่งหน้าสอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณถนัด วันนี้คุณจงเอาออกมาแบ่งปันและสร้างตัวตนในอันดับแรกที่เรานั้นจะสามารถและยืนหยัดและไปต่อได้ในสิ่งที่เราต้องการปรารถนาต้องการที่จะมีความสำเร็จในชีวิตที่จะมีชีวิตใหม่ ชีวิตที่เราเสกได้สร้างได้ชีวิตที่เราจะมีอิสระเสรีมันก็คือการขายออนไลน์นั่นแหละทุกคนจ๋านะคะ เพราะว่างานทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเพดานรายได้อยู่แล้ว แต่การขายออนไลน์ เราแค่ยืนระยะในและใน TSW ยืนระยะเป็นก็เห็นชัยยืนระยะไปเรื่อยๆ ยิ่งทำก็ยิ่งคุณก็ยิ่งมั่งมีมากขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะใน TSW ของเรามีระบบที่รองรับอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคือใครสนใจนะคะ คุณก็สามารถที่ทักหาครูเฟอรี่ได้เลย อยากจะสร้างตัวตนอยากจะอะไรคุณก็ไปดูคนที่เขาสำเร็จดูแม่ครูสิตา ดูใครที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาอยากจะเป็นเหมือนคนคนนี้ พูดเก่งเหมือนคนนี้เลย สวยเหมือนคนนี้เลย เราก็ก๊อปเอาแล้วก็เรียนรู้จากคนสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ค่ะทุกคนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ ไม่มีใครที่เก่งมาจากตั้งแต่เกิด ไม่มีใครที่เก่งออกมาปุ๊บแล้วกูพูดเป็นทุกอย่างเลย ออกมาปุ๊บแล้วกูไลฟ์สดเป็นออกมาปุ๊บแล้วถือออกมาพร้อมกับกล้องขาตั้งกล้องหรืออะไรก็ว่าไปใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ได้หมดอยู่ที่เราจะเอาหรือเปล่า อยู่ที่เราจะเรียนรู้มันหรือไม่นะคะ วันนี้ถ้าเรายังไม่ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนระวังจะตกขอบโลกและไม่ทันชาวบ้านเขานะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้ใครที่อยากจะมีชีวิตที่อิสระเสรีเนาะพาตัวเองออกมาซะนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะวันนี้ไปแล้วสั้นๆนะจ๊ะ Love you ทุกคนเลย